วันนี้เป็นไงบ้างคะความพร้อม
พร้อมแค่ไหนคะ
พร้อมมากครับผม
เต็มร้อย
โคตรพร้อมไม่เคยพร้อมขนาดนี้มาก่อน
เพราะ
ฟิตด้วย
ชั่วโมงครึ่งแล้ว
อยากโชว์ครับอยากโชว์
แต่ว่าพี่พรนี่คือเต็มที่มาก เราสามารถโชว์แรกได้เลย
เฮ้ยคนแรกเลยปะเนี่ยเราคนแรกเลยปะ
ไปด้วยกันนี่เดี๋ยว spoil
เดี๋ยว
พูดถึงคอนเสิร์ตนี้นิดนึงเป็นไงบ้างกว่าจะรวมตัวกัน 22 คนจนมาถึงวันนี้แล้ววันที่จะได้โชว์จริงแล้ว
เลยครับปุย
ไม่ได้เอ่ยนะใครจะเป็น
โอเค
ไปภูวินเชิญเลยค่ะ
ภูวิน
ภูวินนะลูก
ครับผมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยากแต่เราทำได้เพราะเป็น GMMTV ถึงทำได้ครับผม
ใช่ครับ
ก็รวมตัวทั้ง 22 คนมาขึ้น Impact Arena นะครับผมก็อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ทั้งเดือนที่ผ่านมาก็ซ้อมกันหนักมากๆเลย ก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ทุกคนพร้อมขึ้นกันมากๆแล้ว
คือหลายคนก็เริ่มคาดหวังว่าแบบเอ้ยโชว์แต่ละโชว์เป็นยังไงลองแบบspoil นิดๆหน่อยๆให้ว่าแบบเราจะได้เห็นอะไรบ้างคะ
ยังไงครับผม
มิติใหม่พูดไปเลย
เจมีไนน์
ครับเจมีไนน์ครับ
เรื่อง spoil ผมไม่สามารถพูดได้จริงๆครับผมเพราะว่าเป็นแผนการที่มีเสน่ห์มากๆเป็นแผนการที่มีเสน่ห์ไงหมายถึงโชว์เนี่ยถ้า spoil ไปความเสน่ห์ของโชว์อาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบแต่ละโชว์ก็มีเซอร์ไพรส์นู่นนี่มาให้ทุกคนรอดูกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่บอกได้เลยว่าครบรสแน่นอน
จริง
โชว์ว่ามันครบรสแค่ไหน
ครับผมก็เปรี้ยวหวานมันเค็ม
ผมว่าเป็นรสอะไรลูก
โชว์เค็มมันเป็นยังไงไหนโชว์เค็มมันเป็นยังไง
รวมกันเป็นนัว
หมายถึงว่ากัดปากไงกัดลิ้นกัดเล็บไงเค็มไง
กัดเล็บเค็มเลย
โชว์กัดเล็บ
ไม่คือแต่ละ
คนละเค็ม
คือจะมีทุกรูปแบบเลยตั้งแต่แบบน่ารักเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มีเท่ๆก็มีหวาด
ตลกก็มี
ตลกก็มีหวาดเสียวก็มีจะได้เห็นจะได้แบบจะได้ลุ้นแน่นอน
มีอะไรเหนื่อยๆไหมรอบนี้
อะไรครับ
มีอะไรเหนื่อยๆไหม
เหนื่อยทุกอันเลย
เหนื่อยทุกอัน
ตอนนี้แล้ว
ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยกับโชว์นะเหนื่อยกับพวกพี่
น้องรักน้องรัก
แปลกๆนะ
ได้เห็นลุคใหม่ของแต่ละ
น่ารักน่ารัก
คนก็เป็นลุคนี้เลยเนาะ
ครับลุกมาจากเตียงก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
คือตื่นขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยครับ
อ่ะเมื่อกี้โฟร์บอกว่ามีแบบเท่ๆพี่เพิร์ธเท่ไหมคะโชว์ของเรา
เลือดพุดๆเลย
ก็จริงๆก็เท่เยอะครับในนี้แบบหลายๆคนเท่หมดเลยเลยครับ
จริง
ยังไงคะ
ไม่มีใครน่ารักนะครับ
เท่ไหมคะ
บอกไปโดยเฉพาะ
เท่ครับผมเท่เท่นี่ไม่ได้หมายถึงโชว์นะหมายถึง
เอ้ย
ไม่หมายถึงไงไม่หมายถึงไง
หยอกเล่นครับ ก็มีหลายแหละหลายแบบครับผม
อ่ะ JimmySea ของ
เออ JimmySea เราคู่เราเตรียมอะไรมา
น้องซีจะสร้างตำนานอะไรใน Impact ไหมคะ
ไม่ทราบครับไม่ทราบเรามาแบบ
เราปกติก็เป็นไร
เกินเกิน
ปกติแค่ไหน
ไม่สิต้องมีอะไรพิเศษบ้าง
มีแหละแต่ว่าไปเจอกันในโชว์ดีกว่าที่ไม่เกรงใจก็จะได้เห็น
winnysatang ครับลูก
ครับผม
ยังไงบ้างครับใน part ของเรา
ตื่นเลย
ก็อย่างที่แล้วใช่ไหมคู่เรามาใน part ของความเศร้านะเหมือนเดิมแน่นอนหวานเจี๊ยบก็ต้องอยู่ในฟัง
เฟิร์สข้าวตังครับเฟิร์สข้าวตังนะครับจะได้เห็นอะไรบ้างครับ
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย
บอกเลยเหรอบอก
เลยเหรอ
ง่ายดี
เราดูในโชว์ครับก็เป็นภาพที่เปลี่ยนไปจากเปลี่ยนก่อน
อ่ะพี่มิกครับ
เหมือนกันแบบสับ
เมื่อปีที่แล้วคุณแบบสนุกม่วนจอยไง
ใช่
แล้วปีนี้นะคะ
เนี่ยจะมาคูมากหรือเปล่าหรือแบบว่าร็อกมากขึ้นหรือเปล่ารอดู
หรือไม่ก็ม่วนจอยกว่าเดิม
อ่ะ
คุณเปรมคุณเปรมนะครับ
ใหม่
ที่เปรมเคยบอกไว้ว่าถ้าเมโลดี้ขึ้นนะน่าจะรู้ว่าแบบเพลงแบบความหมายหมายถึงบุญเปรมเลย
อาจจะเหมือนเป็นการแนะนำตัวให้กับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในด้อม GMMTV ครับ
พี่จุ๊บพี่ดังครับ
ปีนี้joongdunk ก็เป็นตัวเองครับ
ใช่ครับ
เป็นตัวเอง
เป็นยังไงลูก
เป็นตัวเองนิดนึง
หล่อเท่สวยสับครบรถ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
มีทุกสีเลย
จริง
ตั้งแต่แบบดำแดงชมพูก็ยังมีเลย
เขียวยังมีเลยเขียวก็มี
เขียวเข้มเขียวอ่อน
เขียวเข้ม
ดำแดง
พูดอะไร
เฮียฟอสดีกว่าเฮียฟอสอยากพูดมาก
เนี่ยคาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะ
ครับผม
เออ
Amazing
คะ
Amazing แค่นี้
เป็นตำนาน
เป็นตำนาน
อันนี้คือหมายถึง
นานแค่ไหนพี่
อะไรนะ
นานแค่ไหน
นานมากหมายถึงพูดเนี่ยพูดเยอะแล้ว
คือเราจะสร้างตำนานที่นี่เลยปีนี้
ได้ครับ ให้เขาจดจำ
เป็นสีใหม่ครับ
ใช่ครับ
สีอะไร
สีเขียวสีเขียว
เกือบได้
ปกติก่อนจะเป็นตัวโใช่ไหมครับปีนี้บอก
ได้สาระ
เปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยน
เป็นอะไรครับ
สีเหลือง
เปลี่ยน
Yellow
เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ
นี่ก็ใหม่เหมือนกัน
ครับ
เราจะมาสร้างอะไรปีแรกเลยคะ
สร้างอะไรปีแรก
เฮ้ย
อะไรนะ
สว่างไหม
ก็ต้องรอลุ้น เพราะว่าครบรถเหมือนกันครบรถเหมือนกันเพราะว่าโชว์แต่โชว์นี่คือแบบว่า มีหลาย color แล้วกัน ให้เราดู
แล้วพี่เอสก็เป็น
เปียนะคะ
พี่นัว
ก็เป็นสิ่งที่คนไม่เคยเห็นความเป็นเรื่องเลยคาดไม่ถึง
ก็สี เขียว
จดจำมันจดจำ
จดจำจดจำจดจำ
มันอ้วน
<laughs>
เอางี้ฝากแฟนๆก็ได้แบบแฟนๆมาเชียร์เยอะมากอะไรเงี้ยฝนตกเข้ามาอะไรเงี้ย
ให้ปิดไฟ
โทษนะคะพี่เจมส์พี่บอย
ครับผมก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับที่กำลังจะมาดูคอนเสิร์ตนะครับ
เขามารอ
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย แต่ว่าแฟนๆก็สู้เข้ามาดู ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ พวกเราเตรียมโชว์แบบพิเศษมากๆเลยให้ทุกคนเลยเราซ้อมอย่างหนักมากๆครับผมแล้วก็พร้อมและที่จะโชว์ไม่กี่นาทีนี้ครับแล้วก็สำหรับคนที่ดูแบบ live streaming ครับตอนนี้ยังซื้อบัตรได้อยู่นะครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับผมตอนนี้ครับทาง Thai Ticket Major นะครับ
เมื่อกี้หน้าคอนเสิร์ตมีความปวดนิดนึง
ลูกๆออก
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างคะเห็นในไลฟ์เมื่อวัน
น่ารักมากเลยก็แต่ละตัวก็จะมี character ของตัวเองใช่ไหมอย่างแบบผมชอบมากเลยตัวหนึงที่ผมชอบคืออะโวคาโดอ่ะ
เรียกชื่อลูก
ไปดูหน้าพี่หมอก่อน
ต้องเขียนชื่อด้วยโอเชียนโอเชียนใช่มันแบบว่ามันมี character ของตัวเองอย่างคุณสาม
ได้เอาพูดถึง
ทำไมพูดถึงสำเร็จไม่ได้
เราก็เดินช้าครับ
ใช่ก็จะมี character
แล้วทำไมยังไม่มีใครอะไรเลย
แต่ทุกวันนี้ต้องนั่งรถนะครับนั่งรถประจำตำแหน่ง
โอ้
เพราะเดินไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนพ่อมันนะครับเหมือนพ่อมัน
อ่ะนี่ก็เพิ่งคลอดฝั่งนี้เป็นเพิ่งคลอดมา
ใช่ครับ
เป็นไงคะ
คลอดอยู่เลยครับ
โอ้จะไปคลอด
น้องกัดลกออกมา
ตัวอะไรลูกกัดอะไร
น้องกันลง
ดี
แต่ว่าคนแซวลูกคุณเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
นิววี่เขาบอกว่าเราต้องยืนยันนะว่าลูกเราเป็นคนดี
คนดีครับ จริงๆ ตอนนี้กำลังสอนน้องให้เข้าสังคมใช่ครับใช่น้องให้เข้าสังคม
ต้องเลือกคบเพื่อนไหม
ครับเลือกหน่อยดีกว่า
แต่เห็นไหมครับที่ไปรวมแก๊งกับบ้านหลายๆคน
หลายๆบ้านใช่ไหมมีแต่เด็กวิ่งหนี
ไม่ได้นี่ค่ะ
แก๊งกระโดเมีย
อ๋อ
เขาเรียกว่าแก๊งเด็กหลังห้องเลยนะ
แก๊งเด็กหลังห้อง
กันตลอดเลยนะคะ
ใช่
คือลูกเราไร้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับ
ลูกเราสองคนไร้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ร้าย
ไม่มันดูคนที่หน้าตาไม่ได้ครับพี่
ใช่
แต่ว่าจริง
มันเหมือนคนใช่ไหม
ยังไงคะพี่เพิร์ธแก้ตัวไหมคะ
คนเรามันต้องดูที่จิตใจ ดูที่จิตใจครับมันดูที่หน้าตาไม่ได้
ใช่
โดนเมียซนนะซนชอบเขาชอบแกล้งเวสลี่
ไม่แต่เวลลี่เหมือนไข่ต้มเลย
เห็นไหมได้พ่อมาอีกแล้ว
เขาบอกว่าพ่อแม่เป็นยังไงอะลูกจะเป็นอย่างนั้น นี่อ้าว
หน้าเหมือน
จีมาทำไมล่ะ
ไม่ใช่แล้วตอนแรกอ่ะพี่ฟอสบอกว่าชื่ออะไรตอนนั้นไข่ต้มป่ะแล้วแบบ
เหมือน
ใจดีก็เหมือนฟองน้ำ
แย่ว่ากโอ้โหคือใจดีไม่มีเด่นจากพ่อเลย
ไม่ใจดีก็เด็กหลังห้องเหมือนกันนะโดนบังโดนบังพี่
จริงๆแล้วใครเป็นแบบหัวโจกคะลูก
จริงๆ น่าจะเท่าๆกันหมดครับ เพราะว่าลูกๆทุกคนเท่าเทียมกัน
โอ้โห
แล้วแต่ใคร
แก้ตัวให้ลูกสุด
ก็แต่ลูกฝั่งนู้นก่อนนู้นก่อนเลย
แต่แล้ววันนี้จะได้เห็นน้องๆขึ้นโชว์ด้วยไหมอ่ะ
รอลุ้นดีกว่าไม่บอกดีกว่าว่ามีหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรนะแผนการที่มีเสน่ห์
ใช่ใช่
แผนการที่มีเสน่ห์
แผนการที่มีเสน่ห์
อ่ะ
เสน่ห์ที่มี
พร้อมมากแล้วอ่ะฝากถึงแฟนๆที่จะได้ชมแล้ว
ครับผมพร้อมมากๆแล้วนะครับผมเราพร้อมมากๆทุกคนก็น่าจะพร้อมมากๆแล้วเหมือนกันนะ ก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโชว์ของพวกเรานะครับและ ไม่ใช่รับรองว่า มีความสุขกลับบ้านกันอย่างแน่นอนครับผม
กี่ชั่วโมงคะกี่ชั่วโมงคะคุณ
อะไรครับ
กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
อย่าเพิ่ง spoil เพราะว่ามันเป็นแผนการที่มีเสน่ห์
เราพูดไม่ได้
Yes yes
อาจจะชั่วโมงเดียวจบหรือว่าอาจจะ 12 ชั่วโมง
เสน่ห์ล้น
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ